ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีลองดี สถานีที่จะพาคุณไปลองดีกับความกลัวในทุกซอกทุกมุมของความมืด ค่ำคืนนี้ขอพาทุกท่านก้าวเข้าสู่สถานที่ที่เส้นกั้นระหว่างความเป็นและความตายนั้นบางเบาที่สุด นั่นคือ โรงพยาบาลในยามค่ำคืน กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ฉุนกระทัดรัด เสียงล้อเตียงเข็นที่ดังสะท้อนก้องทางเดินที่เงียบสงัด และสายตาที่จ้องมองมาจากมุมมืดของวอร์ดร้าง หรี่ไฟให้มืด ล็อกประตูให้สนิท แล้วมาลองดีไปพร้อมกับเราในเรื่อง เวรกะดึก ตึกวิญญาณอาฆาต ภีม พยาบาลหนุ่มไฟแรงเพิ่งย้ายจากกรุงเทพมาประจำการที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสาน เนื่องจากเป็นพนักงานใหม่ เขาจึงมักจะถูกจัดให้เข้าเวรกะดึก 2 ทุ่มถึง 8 โมงเช้าเสมอ โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นอาคารปูนเก่าๆ ที่สร้างมาหลายสิบปี ผนังมีรอยกระเทาะและคราบเหลืองจากความชื้น ภีม คืนนี้ต้องเฝ้าวอร์ดอายุรกรรมชายชั้น 4 คนเดียวนะ ปนวลหัวหน้าพยาบาลวัยใกล้เกษียณบอกเสียงเรียบ จำไว้ ถ้าได้ยินเสียงกริ่งจากห้อง 409 ห้ามเข้าไปเด็ดขาด ไม่ว่าในนั้นจะร้องขออะไรก็ตาม ภีมพยักหน้าอย่างงงๆ เขาคิดว่าป้านวลคงแค่ขู่เรื่องผีตามธรรมเนียมโรงพยาบาล เขาจัดเตรียมเข็มฉีดยาและแฟ้มประวัติคนไข้ ท่ามกลางเสียงแอร์ที่ครางดังหึ่ง หึ่ง ราวกับเสียงแมลงวันตอมซากศพ เวลา 02:15 น.ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วชั้นสี่ มีเพียงแสงไฟสีขาวซีดจากโต๊ะพยาบาลที่สาดส่องออกมา ภีมกำลังนั่งคีย์ข้อมูลคนไข้ ทันใดนั้น กริ๊ง ไฟหน้าห้อง 409 สว่างวาบขึ้นมา ภีมสะดุ้ง เขามองไปที่หน้าปัดควบคุม มันคือห้องที่ป้านวลเตือนไว้เป๊ะๆ เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ด้วยจรรยาบรรณพยาบาล เขาคิดว่าคนใช้อาจจะต้องการความช่วยเหลือจริงๆ เขาหยิบเข็มฉีดยาและแฟ้มประวัติคนไข้ ท่ามกลางเสียงแอร์ที่ครางดังหึ่ง หึ่ง ราวกับเสียงแมลงวันตอมซากศพ เมื่อไปถึงหน้าห้อง 409 เขาพบว่าประตูกลายเป็นไม้เก่าๆที่ผุพัง เขาค่อยๆผลักเข้าไป ภายในห้องว่างเปล่า เตียงคนไข้ถูกจัดไว้อย่างเรียบร้อย แต่สิ่งที่ทำให้เขาเย็นวาบไปทั้งหลัง คือกลิ่นฟอร์มาลีนที่รุนแรงจนแทบสำลัก และที่พื้นห้องมีรอยเท้าเปื้อนแป้งสีขาว ลากจากเตียงหายเข้าไปในตู้เสื้อผ้าไม้ที่ตั้งอยู่มุมห้อง ภีมรีบวิ่งออกมาจากห้องนั้น แต่แทนที่เขาจะกลับไปที่โต๊ะพยาบาล ลิฟต์ที่อยู่ตรงข้ามห้อง 409 กลับเปิดออกเองช้าๆ ลิฟต์ตัวนี้คือลิฟต์เก่าที่ใช้สำหรับขนย้ายศพไปยังห้องดับจิตใต้ดิน ภายในลิฟต์ที่ว่างเปล่า ภีมเห็นลุงบุญ ชายชราสวมชุดคนไข้สีฟ้า ยืนหันหลังอยู่ข้างใน ลุงครับ ลุงออกมาเดินทำไมดึกๆ กลับห้องเถอะครับ ภีมเรียกด้วยความหวังดี ลุงบุญค่อยๆหันหน้ากลับมา แต่ใบหน้าของแกไม่มีดวงตา มีเพียงเบ้าตาที่กลวงโบและมีหนอนชัยออกมา แกอ้าปากที่เต็มไปด้วยเลือดสีดำแล้วพูดว่า น้ำมันหมด ช่วยเติมน้ำมันให้ลุงหน่อย ซึ่งหมายถึงน้ำมันปราย หรือน้ำมันเหลืองที่ใช้ในพิธีกรรม ลิฟต์ปิดประตูลงทันที และดิ่งลงสู่ชั้นใต้ดิน ทั้งที่ลิฟต์ตัวนี้ถูกปิดใช้งานไปนานแล้ว ภีมรีบวิ่งกลับมาที่โต๊ะพยาบาลด้วยใจที่สั่นระรัว เขาพยายามจะโทรหาป้านวลแต่สายโทรศัพท์กลับมีเสียงสวดศพแผ่วเบาดังลอดลงมา เขาตัดสินใจเข้าไปหลบในห้องเก็บอุปกรณ์เพื่อตั้งสติ ในห้องนั้นมีกระจกเงาบานใหญ่ที่พิงผนังอยู่ ภีมส่องกระจกเพื่อดูสภาพตัวเอง แต่ในเงานั้นเขาเห็นหญิงสาวในชุดพยาบาลโบราณชื่อก้อย ยืนอยู่ข้างหลังเขา ในมือของเธอถือหูฟังแพทย์ หรือ stethoscope ที่ทำจากลวดหนาม เธอกำลังใช้ลวดหนามนั้นรัดคอตัวเอง จนเลือดสาดกระเซ็น พร้อมกับจ้องมองภีมผ่านกระจกด้วยสายตาอาฆาต มึงมาแทนที่กู มึงต้องตายแทนกู ก้อยคือนักศึกษาพยาบาลที่เคยผูกคอตายในวอร์ดนี้ เพราะความเครียดและการถูกกลั่นแกล้งเมื่อหลายสิบปีก่อน ภีมรวบรวมเฮือกสุดท้าย พุ่งออกจากห้องเก็บอุปกรณ์ เขาพบป้านวลเดินมาตามทางเดินพอดี ป้านวลช่วยผมด้วย ผีหลอก ป้านวลหยุดนิ่ง แล้วค่อยๆหันมา แต่ใบหน้าของป้านวลกลับกลายเป็นใบหน้าเน่าเฟะของก้อย ป้านวลน่ะ ตายไปตั้งแต่วันที่กูผูกคอแล้ว เขานั่นแหละที่แกล้งกูจนกูต้องตาย รอบตัวภีมตอนนี้เปลี่ยนสภาพ ทางเดินโรงพยาบาล กลายเป็นทางเดินที่เต็มไปด้วยซากศพที่นอนเรียงรายอยู่บนพื้น ทุกศพค่อยๆลุกขึ้นมา แล้วเรียกชื่อภีม ภีม มาอยู่เวรด้วยกันสิ ภีม มาเฝ้าวอร์ดด้วยกันสิ ภีมตัดสินใจกระโดดลงจากหน้าต่างชั้น4เพื่อหนีความสยองขวัญ ร่างของเขากระแทกพื้นอย่างแรง แต่เขากลับไม่รู้สึกเจ็บอะไร เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะพยาบาลชั้น 4 เหมือนเดิม นาฬิกายังคงบอกเวลาตี 2:15 นาที และกริ่งจากห้อง 409 ก็ดังขึ้นอีกครั้ง กริ๊ง เขามองลงไปที่มือตัวเอง มันซีดขาวแล้วเริ่มมีรอยเน่าเปื่อย ภีมไม่ได้รอดชีวิตจากการกระโดดน้ำครั้งนั้น แต่เขาได้กลายเป็นพยาบาลเฝ้าวอร์ดคนใหม่ ที่จะต้องวนเวียนอยู่ในกะดึกนี้ตลอดกาล